สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับกล้องส่องทางไกลนะครับ 3 ยี่ห้อ 3 สไตล์นะครับ แต่แน่นอนครับ มันไม่ใช่กล้องส่องทางไกล 2 ตาปกตินะครับ มันคือกล้องวัดระยะด้วยแสงเลเซอร์ 2 ตานะครับผม ครับปกติเรามักจะเห็นกล้องวัดระยะด้วยแสงเลเซอร์ทั่วไปเนี่ยเป็นกล้องตาเดียว ซึ่งใช้ในกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกีฬากอล์ฟนะครับ กีฬายิงปืนนะครับ หรือว่าใช้งานทั่วไปนะครับ หลายท่านก็ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่มีกล้องส่องทางไกล ไม่มีกล้องวัดระยะที่เป็นแบบกล้องส่องทางไกล2ตาเหรอ จริงๆมีนะครับ เพียงแต่ว่าสนนราคาเนี่ยมันก็อาจจะสูงกว่าแบบกล้องตาเดียวนะครับผม แล้วก็ข้อที่บางคนอาจจะติ่งก็คือว่ามันอาจจะไม่พกพาสะดวกเท่ากับกล้องวัดระยะ ตาเดียวนะครับ แต่มันมีจุดเด่นครับ อย่าลืมว่าคนเราเนี่ยมันมี2ตานะครับ มันกล้องตรวจการเนี่ยก็คือกล้องส่องทางไกล2ตาเนี่ยก็ย่อมเหมือนกับเราเนี่ยมองเห็นทิวทัศน์มองเห็นเป้าหมายนะครับ ผ่านตาเราแต่ว่าเข้าโดยที่เป้าหมายเนี่ยเข้ามาใกล้มากขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นความเป็น3มิติ ของภาพชัดมากขึ้นนะครับ มันกล้องวัดระยะประเภท2ตาเนี่ยก็คือมันจะเหมาะสำหรับ ใช้ในการตรวจการไปด้วยนะครับ แล้วก็วัดระยะไปด้วยเลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าผู้ผลิตกล้องส่องทางไกลในปัจจุบันนะครับกล้องส่องทางไกล2ตาปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำ กล้องส่องทางไกลที่เป็นกล้องวัดระยะมาด้วยนะครับ ซึ่งถ้า พี่ๆเพื่อนๆอยากจะได้กล้องตรวจการที่วัดระยะได้นะครับ2ตา ที่มันมีคุณภาพสูงๆนะครับ อย่างเช่นของไซส์ของ Swarovski ก็มีนะครับ แต่ว่าเราจะรับเป็นการ pre-order มากกว่าครับ คงไม่สามารถจะเก็บสต็อกไปได้นะครับผมนะครับ แต่วันนี้เราเอากล้องวัดระยะด้วยแสงเลเซอร์ที่เป็นกล้องตรวจการนะครับ กล้อง2ตาเนี่ย3ยี่ห้อ 3 รุ่นนะครับ ซึ่งเป็นราคาระดับกลางๆเนี่ยมาให้เลือกใช้กันครับ มาดูกันว่ามันมีจุดเด่นจุดด้อยความแตกต่างไงบ้างนะครับผม การอย่างแรกต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ว่า กล้อง วัดระยะด้วยแสงเลเซอร์ที่เป็นกล้องตรวจการนะครับของ3ยี่ห้อเนี่ยนะครับ จะเป็นกล้องเรียกว่าราคาระดับปานกลางเนี่ยแต่คุณภาพของเลนส์เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละ ยี่ห้อเนี่ยก็จะเอากล้องส่องทางไกล2ตาเนี่ยในรุ่นที่ค่อนข้างท็อปนะครับ เอามาแล้วก็ใส่ฟังก์ชันของการวัดระยะเข้าไปนะครับ ก็จะมีเริ่มจากตัว ขวามือสุดของผมเนี่ยนะครับ ก็คือเจ้า Minox X Range นะครับผม ตัวนี้เป็นขนาด 10x42 นะครับ ถัดมาก็คือเป็นเจ้า GPO นะครับ German Precision Optics นะครับผมเป็น Range Guide นะครับ 2008 นะครับผมตัวนี้เป็นขนาด อัตราขยาย 10 เท่านะครับ หน้าเลนส์32 ก็คือเป็น 10คูณ32 แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเจ้า Vortex นะครับ Fury 5000 AB นะครับ ตัวนี้เป็น ขนาด 10คูณ42 นะครับผมมันถ้าดูขนาดแล้วเนี่ย เจ้าตัว Range Guide นะครับ GPO Range Guide เนี่ยก็จะมีตัวขนาดที่กระทัดรัดที่สุดนะครับผม ระบบการแสดงผลของกล้องวัดระยะนะครับ ใน กล้องวัดระยะตรวจการทั้ง 3 ยี่ห้อ 3 รุ่นเนี่ยนะครับ จะเป็นระบบที่เราเรียกว่า OLED ครับ กล่าวคือก็คือข้างในมันจะเป็น LED สีแดงนะครับ ระบบนี้มีข้อดีมากกว่าที่เป็นพวก LCD หลายอย่างครับ LCD ก็คือที่มันจะขึ้นมาเป็นตัวเลขตัวอักษรสีดำธรรมดานะครับ ซึ่งจะเห็นในกล้องวัดระยะแบบรุ่นธรรมดาทั่วไป ระบบ OLED เนี่ย ข้อดีคืออย่างแรกคือเราสามารถเห็น มันสามารถแสดงค่าเนี่ยในยามแสงน้อยได้ เมื่อเราตรวจการในตอนแสงโพล้เพล้เนี่ยครับ เราก็ยังเห็นค่าต่างๆได้ชัดเจนนะครับ อันที่ 2 ก็คือมันทนครับ มันทนกว่าระบบ LCD เยอะมาก เพราะว่า OLED เนี่ยมันเป็นการสร้างตัวอักษรเนี่ยผ่านด้วยแสง LED ครับ มันเวลามีการกระแทกมีการอะไรเนี่ย มันจะทนทานไม่เหมือนพวก LCD ซึ่งมันอาจมีโอกาสได้เขาเรียกแตกได้อย่างเช่นเราใช้เครื่องคิดเลขเคยเห็นไหมครับที่มันเป็นเครื่องคิดเลข LCD ครับบางทีเราไปทำหล่นเนี่ยตัว LCD มันก็จะแตกไป ซึ่ง OLED ไม่เกิดอย่างนั้นขึ้น อันที่ 3 ก็คือคุณภาพของเลนส์เนี่ยคุณภาพของ display ที่มันอยู่บนเลนส์เนี่ยมันจะดีกว่ามันจะไม่รบกวนนะครับเพราะว่าถ้าเราสังเกตคือพวกกล้องตรวจการที่เป็นจอ LCD เนี่ยบางทีเนี่ยการทำ LCD เนี่ยมันจะทำให้คุณภาพมันต้องทำการ ด้วยขบวนการนะครับมันจะต้องทำการให้ปรากฏตัวไอ้ตัวหมึกขึ้นมาบนจอครับ ซึ่งตรงนั้นบางทีมันทำให้คุณภาพภาพลดลง มัน ทั้ง 3 ตัวเนี่ยใช้เป็นระบบ OLED นะครับ ทนกว่าแน่นอนครับ แล้วก็ คราวนี้ มาดูว่าความแตกต่างของ 3 ตัวมันแตกต่างยังไงนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยก็คือเจ้า Minox X Range นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 10คูณ42 นะครับ มิติก็คือผมว่าเป็นกล้องส่องทางไกล 2 ตาแบบ full size นะครับ ก็น้ำหนักก็ ผมว่าก็เหมือนกล้องส่องทางไกลหนักกว่ากล้องส่องทางไกลปกตินิดหนึ่งนะครับ เพราะมันมีระบบอิเล็กทรอนิกส์มีแบตเตอรี่เข้ามานะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่เรียบง่ายสุดครับใช้งานง่าย จุดเด่นก็คือมันมีปุ่ม 2 ข้างนะครับ เราสามารถจะเซต ปุ่มวัดเนี่ยกลับข้างกลับซ้ายขวาได้แล้วแต่ความถนัดของคนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เวลาตัวที่วัดเป้านะครับตัวที่เราต้องไปวัดเป้าเนี่ยมันสามารถปรับได้ว่าจะให้เป็นวงกลม เป็นกากบาท หรือก็เป็นวงกลมแล้วก็ข้างในเป็นกากบาทได้นะครับผมก็การวัดเนี่ยก็จะวัดได้2โหมดเท่านั้นเองนะครับผมก็คือจะเป็นค่าระยะขจัดนะครับแล้วก็แสดงค่าแนวระนาบเลยนะครับผมขึ้น2ค่าหรือว่าจะขึ้นระยะขจัดนะครับแล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นมุมองศาให้นะครับผมหรือว่าถ้าไม่อยาก จะรู้ค่ามุมหรือว่าค่าระยะแนวระนาบก็สามารถจะปิดได้ครับก็จะมันจะโชว์ระยะขจัดอย่างเดียวนะครับผม นะครับแล้วก็โหมดการวัดก็จะมี3แบบนะครับก็คือเป็นใกล้สุดนะครับเป็น best ก็คือกล้องมันจะประเมินให้นะครับแล้วก็เป็น last ก็คือเอาระยะ ที่มันไกลสุดนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราวัดระยะเป้าหมายนะครับบังเอิญมันมีพุ่มไม้ข้างหน้าเนี่ย เราก็ควรจะเซตให้เป็นถ้าเราต้องการรู้ว่าเป้าหมายเราคือไกลสุดนะก็คือเซตเป็น last หรือว่าถ้าจะเชื่อใน ประสิทธิภาพกล้องก็คือใช้วัด best เอานะครับผมมันก็จะมี3โหมดที่ตั้งนั่นเองนะครับมันใช้งานง่ายครับตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นตัวเลือกสำหรับกล้องตรวจการแบบ คนที่ต้องการรู้ระยะรู้มุมเท่านั้นเองไม่มีอะไรนะครับผมถัดมาก็คือเจ้า GPO Range Guide 2008 นะครับตัวนี้ก็ ชื่อมันก็บอกนะครับก็คือวัดระยะ ได้ไกลสุดนะครับถ้าเป็น reflective object นะครับก็คือเป็นวัตถุขนาดใหญ่อาคารนะครับก็จะวัดได้ถึง 2,800 เมตรนะครับ เจ้าตัวนี้ที่มันเด่นกว่าเจ้า X-Range ก็คือมันสามารถจะวัดนอกจากวัด ระยะขจัดนะครับ ระยะแนวระนาบนะครับ มุมละนะครับมันก็ยังสามารถจะวัดแสดงผล ค่าของอุณหภูมินะครับ ความกดอากาศนะครับแล้วก็ความชื้นสัมผัส จุดที่เรายืนอยู่ได้นะครับกล่าวคือก็คือมันมีเครื่องวัดอยู่ภายในเรียบร้อยนะครับซึ่งที่เราต้องตั้งนะครับมันไม่สามารถจะแสดงพร้อมกันหมดได้แต่เราตั้งได้ว่าเราอยากจะรู้ระยะขจัดพร้อมกับอุณหภูมิระยะขจัดพร้อมกับ ความกดอากาศนะครับระยะขจัดพร้อมความชื้นหรือว่าระยะขจัดพร้อมกับแนวระนาบ หรือระยะขจัดพร้อมกับมุมนะครับผมตัวนี้นี่ตำแหน่งเล็งเป้าหมายจะเป็นลักษณะเป็นทรงกลมอย่างเดียวนะครับก็ไม่มีอะไรก็คือกดมาปุ๊บก็กดเครื่องตัววัดก็ใช้งานได้เลยนะครับเราจะฟังก์ชันต่างๆในการตั้งก็จะใช้ปุ่มนี้ซึ่งการตั้งเนี่ยง่ายมากครับก็คือมันจะมีปุ่ม Setup นะครับเรากดปุ่ม Setup ไปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนโหมดไปวิธีการไม่ซับซ้อนนะครับ ผมคงไม่ไปเจาะลึกในนี้นะครับผมว่าถ้าเกิดว่าสงสัยเนี่ยเข้ามานะครับ มาลองเล่นดูนะครับไม่ถึง5นาทีก็จะชำนาญครับไม่มีอะไรตัวสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมว่าทำอะไรได้เยอะสุดแล้วก็ซับซ้อนสุดเลยก็คือเจ้า Vortex Fury HD นะครับ 5000 AB นะครับ ชื่อยาวหน่อยนะครับ Fury HD ก็คือบอกว่าเป็นเลนส์คุณภาพระดับ HD นะครับซึ่งเลนส์ตัวนี้ก็ใช้กับกล้องส่องทางไกล 2 ตาตัวท็อปของ Vortex นะครับ แล้วก็ 5,000 ก็คือบอกว่าวัดระยะเนี่ยได้ถึง 5,000 หลานะครับอเมริกันก็ชอบเป็นหน่วยเป็นหลา นี่เป็นหน่วยเป็น 5,000 หลา ถ้าเป็นเป้าหมายแบบ reflective นะครับ แล้วก็ ตัว AB ก็คือ เชื่อมกับแอปพลิเคชันตัว Apply Ballistic ได้นะครับ ตัวนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดในการที่จะเชื่อมแอปพลิเคชันนะครับ เพราะว่า น้องกายได้ทำคลิปเนี่ยในการที่ใช้เจ้ากล้องส่องทางไกล Fury HD 5000 AB นะครับกับแอปพลิเคชัน Apply Ballistic ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำลิงก์ที่เป็นลิงก์เชื่อมของคลิปตัวนั้นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูกันรับรองว่า หมื่นสะใจแต่ว่าต้องบอกเลยว่าศักยภาพเนี่ยมันเหมือนกับเรายกแอปนะครับแอปบนมือถือนะครับแอปตัวแอป Apply Ballistic เนี่ยเราตั้งค่าต่างแล้วเนี่ยเราดาวน์โหลดมาบนนี้มันก็อยู่บนกล้องเสร็จสรรพนะครับมันตัวนี้ก็เรียกว่ากล้องส่องทางไกลอัจฉริยะได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราใช้โหมดธรรมดาที่ไม่ได้ต้องการเชื่อม Apply Ballistic เนี่ยมันก็จะวัดได้แต่เป็น ระยะแนวระนาบอย่างเดียวนะครับผมตัวนี้เวลากดก็เป็นมันจะมีให้เลือก 2 โหมดก็คือเป็น SCD ก็คือตัว horizontal นะครับก็คือวัดระยะแนวระนาบ กับอีกอันก็เป็น ballistic ถ้าเข้าไปโหมด ballistic เนี่ยมันจะวัดเป็น line of sight นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยฟีเจอร์ต่างๆก็จะไปอยู่บนตัว Apply Ballistic ที่เราสามารถจะดาวน์โหลดจากแอปพลิเคชันเนี่ยมาอยู่บนกล้องส่องไกลตัวนี้ได้ นะครับผมนั่นแหละครับ ก็เรามี ตัวเลือกให้จุใจนะครับสำหรับกล้องวัดระยะตรวจการนะครับแบบ 2 ตาเนี่ยถึง 3 ยี่ห้อ 3 รุ่นนะครับ ก็ลองดูสิครับว่ามันอาจจะมียี่ห้อใดรุ่นใดรุ่นหนึ่งเนี่ยโดนใจการใช้งานของพี่เพื่อนๆบ้างนะครับ ถ้าไม่มั่นใจสงสัยสามารถเข้ามาทดสอบนะครับ เราก็สอบถามได้นะครับ กับสาขาเราได้ทุกสาขาเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ